พันสามพันพุ่งเด้งไปแล้ว
ค่อยๆพี่ อย่าดึงมันมาก ค่อย
พูดขึ้นมา อะไรอ่ะ
ๆปลาอะไรพี่
ครับก็สวัสดีพี่ๆนานาและผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม วันนี้ผมก็พาพี่ๆนานามาตกปลาแพเหมือนเดิมครับนานาก็วันนี้มาที่แม่น้ำลพบุรีครับนานา ที่ แพวิถีชาวบ้านครับผม ก็ เป็นแม่น้ำลพบุรีครับที่นี่ ก็อยู่บางปะหันนะครับนานะบางปะหันอยุธยาครับผม สำหรับแพวิถีชาวบ้านนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาอากาศเช้าครับนานะ ตอนนี้ก็ ลงแพมาก็เจ็ดโมงครับผม ก็เดี๋ยวผมรีวิวแพให้นานาดูก่อนครับผม ไปดูกันเลยครับผม ครับนานะก็เริ่มจาก ลานตีเบ็ดหน้าแพเลยนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็มีสองแพนะครับนานะอันนี้ อันนี้เป็นแพหนึ่งครับ ผมมาแพหนึ่ง ก็ด้านนู้นจะเป็นแพสองครับ ที่แพก็มีมีสวิงให้อยู่ครับนานะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าแพครับ แม่น้ำลพบุรีครับผม นะก็มีกระชังให้ครับ นี่ก็เป็นโซนนั่งข้างในแพครับ ประมาณนี้ครับ มากับมือสวิงสองคนครับวันนี้ นอนแล้วครับมือสวิง อันนี้ก็เป็น
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
อันนี้ก็เป็น ห้องนอนครับนานา นี่ครับ เครื่องนอนอยู่ข้างบน ก็มีไฟฟ้าให้นะครับนานา นี่ครับ มีพัดลมให้ครับ สำหรับนานาท่านไหนมากลางคืนก็มี นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์หน้าแพให้นะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ข้างบนนะครับนะนะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ก็มาดูเครื่องครัวก่อนนะครับนะนะนี่ครับ ก็มีมีครบครับมีถ้วยมีจานมีหม้อมีแก้วให้ครับนะนะ นี่ครับ มีน้ำประปาให้ครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผม ครับนะนะสภาพแพก็ประมาณนี้นะครับผม มีลูกกุ้งขายด้วยนะครับนะนะก็ตัวละแปดบาทครับผมสำหรับที่นี่ ก็ค่าแพก็ วันจันทร์ถึงศุกร์ครับ ก็กะละห้าร้อยบาทครับนะนะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็กะละหกร้อยบาทครับผม ก็เวลาเข้าออกก็ เข้าหกโมงเช้าครับนะนะออกหกโมงเย็นครับผม ออกรอบดึกก็ เข้าหกโมงเย็นออกหกโมงเช้าครับนะนะ ครับก็ขอบคุณพี่ๆนะนะและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเบ็ดกันเลยครับนะนะ เจ็ดโมงห้านาทีครับตอนนี้ ลุยครับผม เพิ่งลงนะครับนะนะคันนี้ โดนโดนแก้มมาครับ เพิ่งลงครับเหยื่อยังไม่ทันละลายเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรกมันๆครับผม ครับนะนะตอนนี้ก็เจ็ดโมงห้าสิบนะครับผม ยังลงเหยื่อไม่ครบเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปสองแต้มแล้วครับนะนะก็ลงเป็นตะกร้อหน้าดิน แปดคันนะครับนะนะ แล้วก็ลงลูกกุ้งไว้สองคันครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูครับนะนะวันนี้ สำหรับแพวิถีชาวบ้านนะครับผม เราลุ้นกันยาวๆครับ ปลาทูครับนั่นนะ มาอีกหนึ่งครับ แม่งเดี๋ยวละ โอ้โห แต่มีกำลังไซส์สวยครับนะนะ ไปได้เลยครับ โอ้ มาเลยครับนะ กำลังไซส์สวยๆครับ
ไอ้นะ เอาแล้วโทรไอ้นี่ไปบ้านติดโทรเฟซไป อืม ก็มัน มันตึ๊ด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 อยู่อะ
กำลังไซส์งาม มันอยู่เป็น ตอนแรก อยู่ กำลังครับนะนะดึงอยู่หลายรอบแล้วครับเคี่ยวปลาเล็กครับผม ไซส์ดีแล้วครับสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับนะนะตอนนี้
ต้นไม้ตรงนี้
เดินเหรอ ใส่ร่มไปแล้ว โอ้มาสองแต้มติดแล้วครับนะนะ สุดยอดครับผม เกี่ยวข้างมาแล้วนะ มือสวิงเห็นคันโก่งวิ่งเลยครับ ยังไม่ได้ทำงานเลยครับวันนี้มือสวิง ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับนะนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีก ครึ่งวันครับนะนะประมาณห้าชั่วโมงครับผม ก็บรรยากาศดีมากนะครับนะนะก็เงียบ ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยเคยลงแต่แม่น้ำเจ้าพระยาครับนะนะ วันนี้ก็มาแม่น้ำลพบุรีนะครับผม บรรยากาศดีครับผมก็เหมาะมากครับมาตกปลาพักผ่อนเลย ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศดูครับวันนี้ เราลุ้นกันต่อครับนะนะ ดึงอย่างแรงเลยครับนะนะ หางแดงครับผม อยู่ มาแล้วครับนะนะ กำลังครับรอบบ่ายครับผม กำลังยืนดูผักอยู่พอดีครับ เอาอีกแล้ว
ที่หมูป่าน้องไม่แก้
พันมาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
มาดู
ปลาบู <laughs> ครับ
จ้า
กินขนมปังนะเกี่ยวขนมปังเมื่อกี้ <laughs> ปลาบูครับนะนะเพิ่งลงเมื่อกี้ครับ เกี่ยวขนมปังไว้ครับผม
ตายอ่ะ หนักไหม
ถึงอย่างแรงแล้วครับนะนะ ยามเย็นครับ บ่ายสามโมงสี่สิบแล้วครับผม กำมังครับ มันโยก
แต่มันโยกเดียวเหรอวะเอ๊ะเอ๊ะพันสองพันสอง
ดู ไง มาอีกหนึ่งครับกำมัง ไม่เห็นหน้าตะโกกแล้วครับนานาวันนี้ งั้น งั้น ถุงขยะสิ โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะนั่น
กิน มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะ กินไล่ๆกันเลยครับ เมื่อกี้มือสวิงเรียกครับ คันปลาม้าโยก ถุงติดครับนะ วิ่งเลยครับเมื่อกี้ คันปลาม้า โอ้เสียดายครับนะนะ คันปลาม้าผมโดน น่าจะโดนกัด โดนกัดช่วงนี้ครับ ไม่ถึงเบ็ดนะครับนะนะวัดไม่ติดครับ เสียดายเลยครับผม รอลุ้นต่ออีกหน่อยครับนะนะห้าโมงเย็นแล้วครับตอนนี้ เพื่อจะมาอีกครับผม ครับนะนะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ที่แพ วิถีชาวบ้านนะครับผมก็ เป็นแม่น้ำลพบุรีครับนะนะก็อยู่บางปะหันอยุธยาครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงห้าสิบแล้วครับนะนะ ก็ตอนนี้ผมก็เก็บของเก็บเบ็ดเก็บอะไรเสร็จหมดแล้วครับผม ครับก็ขอบคุณพี่ๆนานาและผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานกันเลยครับผม
เบาเบา
ค่อยๆพี่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เบา เบา เบา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นตึงไว้
น่าจะปลานะปลาม้าแน่เลยครับนะนะ
เบา
กุ้งเหรอครับ
ปลาม้าแน่แล้ว
เบานะพี่
ค่อยๆพี่ อย่าดึงมันมากค่อยๆ
เดี๋ยวปืดขึ้นมาเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปลาอะไรพี่ ปลาหมา
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ พี่เอาขึ้นไปรีบเอาขึ้นมาหน่อย
โอ้โห
โอ้ใจเย็นนะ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 
โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่
โอ้โห โอ้ครับนะนะเมื่อกี้กำลังจะดูผลงานตัวเองครับน้าแพงข้างเขาได้ปลาม้าครับ น่าจะไซส์สี่ครับน่าจะไซส์สี่กว่าๆเลยครับนะ สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมเราดีกว่าครับผม
เออไม่ได้นะ
โอ้ยหัวเราะดังอ่ะ
ครับนะนะก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานรวมเราวันนี้ครับผม ก็ส่วนมากก็เป็นปลากระมังนะครับนะนะแล้วก็เป็น ตะเพียนหางแดงครับผม ก็เมื่อกี้มีมีช็อตเด็ดนะครับปลาม้าครับไซส์น่าจะไซส์สี่เกือบไซส์ห้าได้ครับผม ก็ ผลงานเราก็ประมาณนี้ครับนานาวันนี้ ครับนานาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆนะนะคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม